การระบาดของสุขภาพช่องปากที่สัมพันธ์กับคุณภาพชีวิต ดัชนีคุณภาพชีวิตในมิติสุขภาพช่องปาก ดัชนีคุณภาพชีวิตในมิติสุขภาพช่องปาก เดิมเรียกว่าดัชนีทันตกรรมสังคม เป็นตัวชี้วัดของขนาดของการที่สภาวะช่องปากรบกวนต่อการทำหน้าที่ของช่องปากในชีวิตประจำวัน รบกวนต่อสภาวะทางจิตใจ หรือบทบาทตามปกติในสังคม และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนของพฤติกรรมของบุคคลนั้น เช่น ไม่สามารถไปทำงานหรือไปโรงเรียน ทำหน้าที่พ่อแม่ หรือทำงานบ้านได้ตามปกติ
แบบสอบถามที่ใช้สำหรับประชากรหรือผู้ป่วยกลุ่มหนึ่งนะคะ จึงจำเป็นต้องครอบคลุมประเด็นที่สำคัญ ในการดำรงชีวิตประจำวันของประชากรหรือผู้ป่วยกลุ่มนั้นๆ ดังนั้นจึงไม่มีเกณฑ์ตายตัวที่เป็นสากล เช่นเดียวกับดัชนีทางคลินิก หากแต่แบบสอบถามจะต้องได้รับการทดสอบว่าเหมาะสมกับกลุ่มประชากรนั้น ก่อนที่จะนำไปใช้ค่ะ
ดัชนีคุณภาพชีวิตในมิติสุขภาพช่องปากที่เป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายในระดับนานาชาติ สำหรับกลุ่มผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ The Oral Impact on Daily Performance Index ปรีดา อดุลยานนท์ และเอิร์ล บี ชีแฮม พัฒนา OIDP ในปี ค.ศ. 1997 ในกลุ่มประชากรผู้ใหญ่ไทย โดยพัฒนากรอบแนวคิดทางทฤษฎีขึ้นมาใหม่ ก่อนที่จะนำกำหนดข้อคำถามให้สอดคล้องกับแนวคิดนั้น ตามกรอบแนวคิดของ OIDP ค่ะ กรอบแนวคิดของ OIDP มี 3 ระดับนะคะ 1. ความผิดปกติทางคลินิกหรือการสูญเสียอวัยวะหรือบางส่วนของอวัยวะ 2. ผลกระทบระดับกลาง 3. ผลกระทบท้ายสุด 1. ความผิดปกติทางคลินิกหรือการสูญเสียอวัยวะหรือบางส่วนของอวัยวะ 2. ผลกระทบระดับกลาง ก็จะมีความเจ็บปวด ความรู้สึกไม่สบาย ความจำกัดในการทำหน้าที่ ความไม่พอใจกับลักษณะที่ปรากฏค่ะ 3. ผลกระทบท้ายสุด ปัญหาในการดำเนินชีวิตประจำวัน ทางกายภาพ จิตใจ และสังคมค่ะ คำถามที่ใช้เป็นการวัดผลกระทบของช่องปากต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน 8 ข้อ ประกอบไปด้วย 3 ข้อสะท้อนมิติทางกายภาพ การกินอาหาร การพูด การทำความสะอาดฟัน 3 ข้อสะท้อนมิติทางจิตใจ การพักผ่อนรวมทั้งการนอนหลับ การคงสภาพอารมณ์ให้เป็นปกติ การยิ้มหรือให้ผู้อื่นเห็นฟันได้โดยไม่อับอาย 2 ข้อมิติด้านสังคม การทำงาน การออกไปพบปะสังสรรค์กับผู้คน
แบบสัมภาษณ์ผลกระทบของสุขภาพช่องปากต่อสมรรถภาพในชีวิตประจำวัน OIDP จะประกอบไปด้วย 8 คำถามค่ะ 1. การกินอาหาร 2. การพูดและการออกเสียงให้ชัดเจน 3. การทำความสะอาดช่องปากหรือฟันปลอม 4. การดำเนินชีวิตทั่วๆไป เช่น การทำงานบ้าน การทำอาหาร 5. การนอนหลับพักผ่อน 6. ความสนุกสนานในการได้ออกไปพบญาติสนิทมิตรสหาย 7. สามารถยิ้ม หัวเราะ อวดฟันได้โดยไม่อาย 8. อารมณ์ จิตใจ ความหงุดหงิด ไม่สบายใจค่ะ ซึ่งการสัมภาษณ์นี้นะคะ ก็เพื่อให้ทราบถึงปัญหา ปริมาณความถี่ของการเกิดปัญหา และความรุนแรงของผลกระทบจากปัญหาค่ะ ก็จะการให้คะแนนนะคะ ก็จะมี 6 ระดับค่ะ คือตั้งแต่ 0 ถึง 5 ค่ะ ซึ่งการให้คะแนน 6 ระดับมีดังนี้ค่ะ การให้คะแนนความถี่ในการเกิดปัญหา 6 ระดับ 0 ถึง 5 นะคะ 0 คือไม่เคยเกิดขึ้นค่ะ 1 เกิดน้อยกว่าเดือนละ 1 ครั้งค่ะ 2 เกิดประมาณเดือนละ 1-2 ครั้งค่ะ 3 เกิดประมาณอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งค่ะ 4 เกิดประมาณอาทิตย์ละ 3-4 ครั้งค่ะ และ 5 ทุกวันหรือเกือบทุกวันค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการให้คะแนนความรุนแรง 6 ระดับ 0 ถึง 5 นะคะ 0 คือไม่มีผลกระทบกระเทือนค่ะ 1 เล็กน้อยมาก 2 เล็กน้อย 3 ปานกลาง 4 รุนแรง และ 5 รุนแรงมากค่ะ
ใช้วิธีการสัมภาษณ์รายบุคคล แล้วคำนวณค่าคะแนนปัญหา เป็นที่น่าสังเกตว่าดัชนี OIDP ไม่ได้วัดความเจ็บปวดทางช่องปาก ดังเช่นดัชนีตัวอื่น ๆ ที่มักจะมีข้อคำถามเรื่องความเจ็บปวดรวมอยู่ด้วย เพราะดัชนี OIDP ต้องการเน้นที่ผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยไม่รวมความเจ็บปวดเล็กน้อยที่ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน และหากวัดความเจ็บปวดจะเป็นการวัดซ้ำซ้อน เพราะความเจ็บปวดถือเป็นผลกระทบระดับกลางที่อาจส่งผลต่อการดำเนินชีวิต
การสัมภาษณ์เพื่อให้ทราบถึงปัญหา ปริมาณความถี่ของการเกิดปัญหา และความรุนแรงของผลกระทบจากปัญหานะคะ โดยค่าคะแนนความถี่และความรุนแรงของปัญหานะคะ ในแต่ละกิจกรรมก็มักจะอยู่ในช่วง 0-5 วิเคราะห์ OIDP Index โดยการนำค่าความถี่นะคะ มาคูณกับค่าความรุนแรงของปัญหาค่ะ เป็นคะแนนของแต่ละข้อนะคะ จากนั้นเราก็นำคะแนนคำถามทั้ง 8 ข้อเลยนะคะ มารวมกันให้เป็นคะแนนสูงสุดที่มีค่าเท่ากับ 200 นะคะ ซึ่งค่า OIDP นะคะ จะมีคะแนนเทียบเป็นร้อยละ และมักจะแบ่งเป็น 3 ระดับดังนี้นะคะ ก็คือ OIDP ที่มีคะแนนเท่ากับ 0 นะคะ ก็จะไม่มีผลต่อคุณภาพชีวิตค่ะ ส่วน OIDP ที่มีคะแนนมากกว่า 0-10 ก็จะมีผลต่อคุณภาพชีวิต และ OIDP ที่มีคะแนนมากกว่า 10 ก็คือมีผลต่อคุณภาพชีวิตมากค่ะ
ดัชนี OIDP ได้ถูกนำมาทดสอบและใช้ในกลุ่มประชากรผู้สูงอายุไทย และถูกนำไปแปลเป็นภาษาต่างประเทศ และใช้ในกลุ่มวัยรุ่นจนถึงผู้สูงอายุในหลายประเทศ เช่น ในการสำรวจแห่งชาติของประเทศสหราชอาณาจักรและนอร์เวย์ค่ะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ การศึกษาปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการใช้ฟันเทียมพระราชทาน และคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ภายใต้โครงการฟันเทียมพระราชทาน อำเภอเมืองลำปาง โดยนางนภาพร ศรีบุญเรือง การศึกษาครั้งนี้เป็นการศึกษาวิจัยเชิงพรรณนา มีวัตถุประสงค์เพื่อติดตามการใช้ฟันเทียม ศึกษาปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการใช้ฟันเทียม และคุณภาพชีวิตในมิติสุขภาพช่องปากของผู้สูงอายุที่ใส่ฟันเทียมทั้งปาก ชนิดถอดได้ โดยมีโครงสร้างหลักเป็นฐานพลาสติกอะคริลิก ภายใต้โครงการฟันเทียมพระราชทาน โรงพยาบาลลำปาง อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2554 ถึง 2558 ที่อาศัยอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เก็บข้อมูลในช่วงเดือนตุลาคม 2559 กลุ่มตัวอย่างเป็นผู้สูงอายุจำนวน 135 คน ใช้แบบสอบถามเป็นเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้สถิติจำนวนร้อยละค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน คัดกรอง ผู้สูงอายุที่เป็นกลุ่มตัวอย่าง โดยใช้แบบประเมินสุขภาพจิตของ Shula Mental Test ค่ะ จากผลการศึกษาเพื่อให้ทราบถึงผลของผู้สูงอายุที่ได้รับบริการการใส่ฟันเทียม ตามความคาดหวังของโครงการที่ต้องการให้ผู้สูงอายุมีฟันสำหรับการเคี้ยวอาหารเพื่อสุขภาพ และคุณภาพชีวิตที่ดีควรมีการประเมินผลติดตามการใส่ฟันเทียมของผู้สูงอายุ ด้านคุณภาพของหน่วยงาน เพื่อปรับปรุงแก้ไขการใส่ฟันเทียมให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งควรมีการประชาสัมพันธ์การดำเนินโครงการฟันเทียมพระราชทาน ให้กระจายสู่วงกว้างและเข้าถึงกลุ่มผู้สูงอายุที่สูญเสียฟันและต้องการใส่ฟันเทียม เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปค่ะ กรอบแนวคิดในการศึกษานะคะ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการใช้ฟันเทียมพระราชทาน และคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ภายใต้โครงการฟันเทียมพระราชทาน อำเภอเมืองลำปางครั้งนี้ ผู้วิจัยประยุกต์แนวคิดแบบแผนความเชื่อด้านสุขภาพ ของเบเกอร์มาประยุกต์ใช้ แนวคิดทฤษฎีแรงสนับสนุนทางด้านสังคม และประยุกต์ใช้แนวคิดคุณภาพชีวิตในมิติสุขภาพช่องปาก ของสุปรีดา อดุลยานนท์และอูเบชีแฮม ที่เป็นหลักการและการวัดผลกระทบของสุขภาพช่องปากต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน หรือผลกระทบคุณภาพชีวิตในมิติสุขภาพช่องปาก ประกอบด้วย 8 กิจกรรม คือ 1. การรับประทานอาหาร 2. การพูดหรือการออกเสียงให้ชัดเจน 3. การทำความสะอาดช่องปากหรือฟันเทียม 4. การดำเนินชีวิตทั่วไป 5. การนอนหลับหรือการพักผ่อน 6. การรักษาอารมณ์จิตใจให้เป็นปกติ ไม่หงุดหงิดรำคาญง่าย 7. การยิ้มหัวเราะ อวดฟันได้โดยไม่อายใคร และ 8. ความสนุกสนานในการได้ออกไปพบปะญาติสนิทมิตรสหาย นำมาประยุกต์ร่วมกันเป็นกรอบแนวคิดในการศึกษาด้วยค่ะ
ในการศึกษาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุต่อสมรรถภาพในชีวิตประจำวันของการใส่ฟันเทียม โดยใช้ดัชนีประเมินผลกระทบสุขภาพช่องปากที่มีผลต่อสมรรถภาพในชีวิตประจำวัน พบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่ร้อยละ 56 ตอบว่าการใส่ฟันเทียมไม่ได้มีปัญหาต่อสมรรถภาพในชีวิตประจำวัน และผู้สูงอายุร้อยละ 44 ที่ตอบว่าการใส่ฟันเทียมมีปัญหาต่อสมรรถภาพในชีวิตประจำวัน สอดคล้องกับการศึกษาของนิมิต เดชวัชรีกุล ที่ศึกษาถึงผลกระทบของสุขภาพช่องปากต่อสมรรถภาพในชีวิตประจำวันสำหรับผู้สูงอายุที่โรงพยาบาลสารภี อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ พบว่าผู้สูงอายุส่วนน้อยร้อยละ 29.3 ตอบว่าสุขภาพช่องปากมีผลกระทบต่อสมรรถภาพในชีวิตประจำวัน กิจกรรมในชีวิตประจำวันที่ได้รับผลกระทบมากพอๆกันคือ กิจกรรมการกิน กิจกรรมการพูด และการออกเสียงให้ชัดเจน ร้อยละ 11.8 และ 11.0 ตามลำดับ ซึ่งต่างจากการศึกษาของ พิติพร ศิริบุญ ลานนท์ ที่ศึกษาผลลัพธ์ของการใช้โปรแกรมส่งเสริมการดูแลสุขภาพช่องปาก ภายใต้โครงการฟันเทียมพระราชทาน เขตอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม พบว่ากิจกรรมด้านการรับประทานอาหารยังคงเป็นผลกระทบมากที่สุดร้อยละ 82.4 รองลงมาคือ กิจกรรมด้านการพูดหรือการออกเสียงให้ชัดเจน ร้อยละ 47.1 เช่นเดียวกับการศึกษาของ นิมิต เดชวัชรีกุล ที่พบว่าผู้สูงอายุที่ใส่ฟันเทียมได้รับผลกระทบของสุขภาพช่องปากต่อสมรรถภาพในชีวิตประจำวัน กิจกรรมของการกินอาหารมากที่สุดร้อยละ 19.6 รองลงมาคือกิจกรรมการ รองลงมากิจกรรมการพูดหรือการออกเสียงให้ชัดเจน ร้อยละ 10.9 ดังนี้อาจเนื่องมาจากผู้สูงอายุที่ใส่ฟันเทียมพระราชทานในการศึกษานี้ ใส่ฟันเทียมที่มีคุณภาพดีเหมือนมีฟันครบ 28 ซี่ ทำให้สามารถกินได้สบาย มีปัญหาในการกินและการพูดเป็นส่วนน้อย
ค่ะสำหรับในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ที่ตอบว่าการใส่ฟันเทียมมีปัญหาต่อสมรรถภาพในชีวิตประจำวันนะคะ พบว่ามีปัญหาในเรื่องการกินอาหารมากที่สุดคือ กลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่ได้ใส่ฟันเทียมแล้วร้อยละ 85.7 ค่ะ สอดคล้องในการศึกษาโดยซีริเรเพเนนและชีฮัม พศ 2544 ค่ะ ในผู้สูงอายุจังหวัดเชียงใหม่นะคะ 623 คนที่พบว่าผลกระทบของสุขภาพช่องปากต่อสมรรถภาพในชีวิตประจำวันมากที่สุดคือ การกินอาหารร้อยละ 47.2 โดยผู้สูงอายุที่ไร้ฟันได้รับผลกระทบมากกว่าผู้สูงอายุที่มีฟันในช่องปาก เช่นเดียวกับกิจกรรมการพูด การออกเสียงให้ชัดเจน กิจกรรมอารมณ์จิตใจเป็นปกติ ไม่หงุดหงิด รำคาญง่าย กิจกรรมการทำความสะอาดช่องปาก กิจกรรมสามารถยิ้ม หัวเราะ อวดฟันได้โดยไม่อายใคร ที่เกิดกับกลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่ได้ใส่ฟันเทียมแล้วเช่นกันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่ไม่มีปัญหาต่อผู้สูงอายุทั้ง 3 กลุ่มเลย นั่นก็คือกิจกรรมดำเนินชีวิตทั่วๆไป เช่น การทำงานบ้าน การทำความสะอาดบ้านเรือน การทำอาหาร และกิจกรรมการนอนหลับพักผ่อน ทั้งนี้อธิบายได้ว่า ผู้สูงอายุมีการดูแลฟันเทียมตามที่ได้รับคำแนะนำมาหลังจากที่ใส่ฟันเทียมโดย ก่อนนอนนะคะ ต้องถอดฟันเทียมแช่น้ำไว้เสมอ เพื่อที่จะไม่ให้ฟันเทียมนั้นแตกแห้ง และให้เหงือกนั้นได้รับการพักผ่อน จึงไม่เกิดปัญหาและมีผลกระทบในกิจกรรมการนอนหลับพักผ่อน ถึงแม้จะมีผู้สูงอายุกลุ่มตัวอย่างในการศึกษานี้ ที่ยังใส่ฟันเทียมขณะนอนตอนกลางคืนอยู่ร้อยละ 6.58 ก็ตาม โดยให้เหตุผลว่าการใส่ฟันเทียมพระราชทานแล้ว เหมือนกับเป็นฟันธรรมชาติที่เคยมี ถึงแม้จะใส่ตลอดแม้กระทั่งขณะนอนกลางคืน ก็ไม่มีปัญหาในการดำเนินชีวิตประจำวันแต่อย่างใด
สำหรับใครที่สำหรับส่วนนี้นะคะเป็นแค่งานวิจัยส่วนหนึ่งค่ะสำหรับใครที่สนใจในงานวิจัยนี้นะคะ สามารถกดเข้าไปลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ